นิทานเรื่อง แม่ลิง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยากจน หาเช้ากินค่ำ และได้ให้กำเนิดลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งคลอดลูกมาได้ไม่นาน สองสามีภรรยาคู่นี้ได้ปรึกษากันว่า ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ยากจน พวกเราสองคนตัดสินใจกันว่า จะเอาลูกสาวเอาไปไว้อยู่ในป่า พรุ่งนี้ตอนเช้าพวกเราจะพากันไป พอถึงตอนเช้า สามีภรรยาคู่นี้ ได้พาลูกสาวซึ่งคลอดได้มาไม่นาน พาเดินเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ป่าแห่งนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ พอเดินเข้าไปถึงกลางป่าใหญ่ ก็ได้เจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แล้วสามีภรรยาคู่นี้ก็ได้พูดกันว่า พวกเราสองคนจะทิ้งลูกสาวไว้ที่ต้นไม้ต้นใหญ่แห่งนี้ แล้วก็ได้พูด กับลูกสาวว่า พ่อแม่ทั้งสองคนเลี้ยงเจ้าไม่ไหว พ่อแม่ขอโทษ เด็กสาวเป็นเด็กน้อยอยู่โดยที่ไม่รู้เรื่องอะไร ดังนั้น สองสามีภรรยาคู่นี้ก็ได้เดินกลับบ้าน โดยที่ทิ้งเด็กสาวอยู่ในป่าแห่งนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าโชคชะตากรรมจะเป็นยังไง ป่าแห่งนี้ มีสัตว์พันธุ์หลายชนิดที่อาศัยอยู่ พอตกตอนกลางคืน เด็กสาวน้อยคนนี้ก็ได้แต่ร้องไปทั้งในป่าแถบนั้น ซึ่งทำให้พวกสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่พากันแตกตื่น ในกลางดึกคืนนั้น ต้นไม้ต้นใหญ่ที่เด็กสาวนั้นร้องให้อยู่ โดยที่มีลิงอาศัยอยู่ในต้นไม้นั้น ลิงตัวนั้นเป็นแม่ลิง ได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องให้อยู่ในต้นไม้ ก็เลยลงไปดู ลิงตัวนี้เป็นลิงที่ฉลาดไหวพริบดี ได้เห็นเด็กสาวร้องให้อยู่ เลยคิดสงสาร แม่ลิงก็ได้รับเลี้ยงเป็นลูกของตนเอง เหมือนเป็นลูกของตนแท้ๆ แม่ลิงตัวนี้ ได้ดูแลเด็กคนนี้อย่างดี ป้อนน้ำป้อนอาหารผลไม้ต่างๆ ที่อยู่ในป่าเขาแห่งนี้ เลี้ยงจนเด็กน้อยเริ่มโตขึ้น แม่ลิงตัวนี้ ก็ได้บอกกับลูกตัวเองว่า ลูกอยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่มา แม่จะไปเอาเสื้อผ้าให้ลูกได้ใส่ ดังนั้นแม่ลิงตัวนี้ก็ได้ไปที่หมู่บ้าน เพื่อที่จะขโมยเสื้อผ้าของเด็กชาวบ้านแถวนั้น เอามาให้ลูกของตนได้ใส่เสื้อผ้า รวมทั้งอาหารของชาวบ้านแถวนั้นอีกด้วย แม่ลิงตัวนี้ ดูแลเป็นอย่างดี พอนานไปหลายปี ลูกสาวของตน ก็ได้โตขึ้นเป็นสาวสวยหน้าตาดี เพราะว่าอยู่กับแม่ลิงมาตั้งแต่เล็ก พออยู่มาวันหนึ่ง แม่ลิงก็ได้บอกลูกสาวว่า เดี๋ยวแม่มา แม่จะไปเอาเสื้อผ้าและอาหารมาให้ลูก ลูกสาวของแม่ลิงก็โตเป็นสาวแล้ว ดังนั้นแม่ลิง ได้เข้าไปในหมู่บ้าน ปล่อยให้ลูกสาวอยู่ในป่าอยู่คนเดียว ในขณะนั้น ลูกสาวแสนสวย กำลังนั่งกินผลไม้ป่าอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงชายหนุ่มคนหนึ่ง แม่นางมาทำอะไรอยู่ที่นี่คนเดียวในป่า ชายหนุ่มคนนี้เป็นพระราชา ที่ออกมาล่าสัตว์ในป่าแห่งนี้ หญิงสาวได้ยินแบบนั้น ถึงกับต้องตกใจอย่างมาก แล้วก็ตอบว่าท่านเป็นใคร แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ตอบว่า ข้าคือพระราชา ตอนนี้ข้ากำลังออกล่าสัตว์ในป่าแถบนี้ แล้วนางก็พูดบอกกับพระราชาว่า ตัวของข้ากำลังรอแม่อยู่ แม่ของข้า กำลังไปเอาอาหารกับเสื้อผ้าเอามาให้ตัวข้า และแล้ว พระราชา ก็ได้มองที่หน้าตาของนาง นางเป็นคนหน้าตาดี ทำให้พระราชาได้หลงรักนางเข้าแล้ว แล้วพระราชาก็ถามนางว่า แล้วบ้านของเจ้าอยู่ที่ไหน แล้วนางก็พูดต่อว่า ที่นี่แหละเป็นบ้านของข้า อยู่ในป่าแถบนี้ เดี๋ยวแม่ของข้าก็จะกลับมาแล้ว แล้วพระราชาก็พูดว่า ข้าจะพาเจ้าไปอยู่ที่วัง เจ้าจะไปกับข้าหรือไม่ ข้าจะให้เจ้าเป็นพระมเหสีของข้า แล้วข้าจะพาแม่ของเจ้าไปด้วย ดังนั้น ลิงผู้เป็นแม่ ของนางก็ได้มาถึง แล้วนางก็บอกกับพระราชาว่า นี่คือแม่ของข้า พระราชาก็ได้แต่ยืนงงอยู่ แม่ของเจ้าเป็นลิงหรือไม่ แล้วนางก็ตอบว่า นี่แหละแม่ของข้า เลี้ยงข้ามาตั้งแต่เล็ก ดังนั้น พระราชาก็บอกกับนางว่า เดี๋ยวข้าจะพาตัวเจ้าไป และแม่ของเจ้าไปด้วย ไปที่วังของข้า ข้าจะดูแลเป็นอย่างดี แล้วนางก็ได้พูดกับแม่ลิงว่า เดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปอยู่ที่พระราชวัง แม่ลิงก็ได้บอกกับลูกสาวคนนี้ว่า ถ้าหนูอยากไป แม่ก็จะไปกับหนูด้วย ดังนั้น พระราชา แม่ลิงและลูกสาว ก็ได้พากัน เดินทางไปที่พระราชวัง พร้อมแต่งตั้งนางให้เป็นพระราชินี และแล้วแม่ลิงกับลูกสาว ได้อยู่ในพระราชวังอย่างมีความสุข เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนิทานใบบัว